สวัสดีครับไพรัช คุ้มวันครับ เป็นผู้กำกับตอนไปเสม็ด ขอตอบคำถามนะครับ ข้อที่ว่าจัดหนักท่าไหนเด็ดที่สุดนะครับคำตอบก็คือ ท่าน้ำนนท์ครับ ความเด็ดของท่าน้ำนนท์นะครับ ก็คือมีผู้คนมากมายเหลือเกินครับ แม่นี่ครับอาณาบริเวณกว้างใหญ่ไพศาลจริงๆครับ นี่ครับเรือด่วนครับเรือด่วนเจ้าพระยาครับ เราสามารถไปจัดหนักกันบนเรือด่วนก็ได้นะครับแม่ มีให้เลือกหลากหลายด้านนั้นคือเรือสองตอนครับ นี่ก็มีเรือหางยาวด้วย เยสลอเวอร์ลอเวอร์ ดูครับสนามมวยครับ เราจะสามารถจัดหนักได้โดยมีสนามมวยอยู่ใกล้ๆนะครับ คิดดูครับเราจะสามารถจัดกันได้กี่ยกครับลองดูครับ ห้ายกเลยครับห้ายก นี่ครับอุปกรณ์ตัวช่วย และนี่ครับอุปกรณ์ตัวช่วยพิเศษครับทุเรียนครับสำหรับหลายๆคนที่อาจจะชอบ ความเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยฮะทุเรียนจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับท่านได้นะครับ นี่ครับมีนาฬิกาไว้บอกเวลาเราด้วยครับว่าเราจัดหนักไปนานเท่าไหร่แล้วครับเราจะได้ manage ตัวเองถูกกันนะครับ เราจะได้ไม่หักโหมกันมากจนเกินไปนะ อยากเริ่มยกแรกแล้วอ่ะ โอ้ย ยกแรกก็เลือดออกกันแล้วนะครับนี่คราบอะไรไม่รู้ นี่ก็อะไรก็ไม่รู้ครับ สำหรับท่านใดที่จัดหนักกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเก็บอุปกรณ์ตัวช่วยของท่านลงบนถังขยะด้วยนะครับนะเรามีการจัดระเบียบไว้เรียบร้อยแล้ว นะหลังจากเสร็จกิจแล้วก็สบายตัวกันไปนะครับแบบหนูน้อยคนนี้เป็นต้น
รักจัดหนัก